สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Fall Guys นะครับ ตอนเนี้ยเกม Fall Guys เปิดให้เล่นฟรีทุกแพลตฟอร์มเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Fall Guys นะครับ ตอนเนี้ยเกม Fall Guys เปิดให้เล่นฟรีทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ก็มีอัปเดตซีซั่นใหม่มาด้วยฮะ สามารถเล่นได้บน Nintendo Switch PlayStation สี่ PlayStation ห้า แล้วก็มี Xbox One Xbox เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็นี่เราจะมาเล่นโหมดใหม่กันครับ Stadium Star Show นะ จะเป็นของ อ่า ซีซั่นนี้โดยเฉพาะนะ นี่ครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะคะ ตั้งแต่ยังไม่เปิดให้ฟรีนะ ก็จะได้ season pass ฟรีนะครับ นี่ season pass แบบเวอร์ชันอัปเกรดฟรีไปเลย มาเดี๋ยวเล่นกันเลยครับ นี่ เลือกเป็น Stadium Star Show นะ จะเป็นโหมดใหม่ล้วนนะครับ ผมก็ไปเล่นมานิดนึงแล้วนะ Stadium Star Show เนี่ย จะจับคู่แค่ สามสิบแปด คนนะ แต่ส่วน Solo Show เนี่ย จะเป็น หกสิบ คนเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเล่นปกติครับ เจอห้องเรียบร้อยแล้วครับ นี่ด่านใหม่ฮะ Track Attack ครับ มีแค่คนเข้ามาแค่ สามสิบเจ็ด คนนะ เต็ม สามสิบแปด ครับ นี่ด่านใหม่ฮะ ผมก็เล่นไปนิดนึงครับ บ้านผมมี Nintendo ก็เล่นใน Nintendo นะ รู้สึกว่ามันจะยากนิดนึงครับ เล่นใน Nintendo มา ผมเป็นตัวหมูป่า ไปเลย หมูป่า ไป โดด โอเค ตรงที่เป็นวงๆครับ เป็น speed นะ นี่ speed speed ไป โอ้ยล่วง นะ ไปตามทาง นี่ นี่ ไม่มีคอสมีคอสโดดลบ ครับ แล้วก็เข้าวง speed เลยนะ ด่านใหม่ครับ โอ๊ยโอ๊ยก็มีคนเล่นใหม่เยอะนะ เพราะว่าเปิดให้เล่นฟรีทุกแพลตฟอร์มนะฮะ เนี่ยครับ เข้ารอบเรียบร้อย นี่เพื่อนกำลังเข้ารอบนะ เขาเอาแค่ยี่สิบหกคนนะ ครบแล้วครับ นี่ ถือว่าเอาออกไปเยอะพอสมควรนะ ประมาณ สิบเอ็ดคนนะ ต่อไปลุ้นว่าจะเป็นด่านอะไรนะครับ อะไรเอ่ย จะเป็นซีซั่นเจ็ดล้วนนะ Speed Circuit ครับ ด่านนี้เนี่ย จะเป็นวิ่งแข่งนะ สองรอบครับ วิ่งสองรอบ ก็ยากอยู่นะ ผมเคยเล่นนะครับ แบบซีซั่นใหม่เนี่ยจะมี มาเพิ่มเจ็ดด่านนะ นี่ครับ ผมอยู่หน้าเลยนะ ไปธง speed โอ้ยเพื่อนจะเบียดเพื่อนจะเบียด นะครับทรงสวยครับเหมาะกับการเป็นแชมป์ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปครับไป วิ่งไป โอ้ย ไปทางนี้ดีกว่าครับ นี่วิ่ง โดด เขาวงสปีด โอ้ยลุก ไปทางนี้ง่ายกว่านะ ครับโดดทางนี้ ไปเลย อีกรอบหนึ่งฮะ โอเค โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย วิ่งไปครับวิ่งไป วิ่งไปครับ โอ๊ย โดนไม้แล้ว โอ๊ย speed ตรงนี้มันหมุนนะผมว่าผมไม่เอา โอ๊ย โดนไม่ตรงจังหวะฮะ โอ๊ย ไปครับ โอ๊ยมันจะครบแล้วเร็ว รีบครับรีบ โอ๊ยเปิดประตูเปิดประตู อ้าวไม่ทัน ตกรอบเลยครับหืมเร็วมากเลยอ่ะผมไม่ชอบด่านนี้นะ ก็เขาอัปเดตมาใหม่ครับ ไม่มีมงกุฎแล้วนะ มงกุฎจะเปลี่ยนเป็นคูโดครับ เหรียญคูโดนะ จะเป็นเหรียญ skin เอ่อสีรุ้งแทนนะ ได้มาหนึ่งร้อยครับ เพื่อซื้อพวก skin อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่เจ็ดร้อยแปดร้อยแปดร้อยมาเล่นกันต่อครับ อันนี้เป็นด่าน Speed Circuit ครับ วิ่งแข่งนะ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ นี่ ด่านเนี้ยมันค่อนข้างยาก ผมอยู่หน้านะ ชุดหมูป่า อ้าว เอ้ย มีคนเหมือนผมด้วยเหรอ แปลว่าเล่นมานานฮะ ไป ปีดเพิ่ม โดด นี่ครับ ผิว ผิวไหวเหนือสายน้ำ โอ้ย ไม่เอาครับ speed เสียเวลานะ โดด หืมผ่านอย่างชิวๆนะ โอ้ย speed โอ้ย นะครับ โดด นี่ วิ่งไปเลย โอ้ย อย่าล้มลุกลุกยังเบียดกันเหมือนเดิมฮะ อัปเดตใหม่เมื่อไหร่ ความหัวร้อนก็ยังอยู่ครับสำหรับเกม Fall Guys โอ้ย ยิ่งเปิดให้เล่นหลายแพลตฟอร์มก็ยิ่งเบียดกันนะครับ คนเล่นเยอะมาก เปิดประตู โอ้ย โอ้ย เกือบไม่รอดฮะ ก่อนจะมีคนเข้ารอบครับ ต้องรีบนะ โอ้ย โอ้ย เร็วเร็วลุ้นมากนะครับ โอ้ย โอ้ย เกือบไม่รอด ผมว่าผมเข้ารอบแน่ ไป เร็วเร็วโดด โดด โดด เย้ นะครับ เพื่อนเข้ารอบเรียบร้อย นี่ คนสุดท้ายฮอทดอกเข้าไปแล้ว เอ้า เอ้ย มีคนปาดหน้าฮอทดอก โห พูดจนลิ้ พันเลยครับ เฮ้ยมี Among Us ด้วย Among Us สีม่วงนะ มาครับด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะ ผมได้ไปทำการดู trailer มาครับ ว่ามี map ไหนมั่ง map ใหม่นะ ผมเจอด่านวอลเลย์บอลด้วยนะครับ Bounce Party นะ เป็นกระโดดลอดห่วงครับ กระโดดตรงแดงๆนะ อันนี้ค่อนข้างยากครับ ยากมากเลย ต้องกระโดดเข้าห่วงเพื่อทำแต้มนะ ต้องทรงตัวนะครับ อยู่บนแท่งแดงๆนะ พื้นแดงๆนะ มันจะเด้งครับ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาครับ โดดตรงกลางเลย เอ้ย ทรงตัวทรงตัว ทรงตัวไว้ ต้องเอาสีส้มนะ สีส้มมันจะได้สองแต้มครับ สีฟ้ามันจะได้แต้มเดียว โอ้ย เพื่อนจะเบียดสิ เพื่อนชอบเบียดครับ เนี่ยตรงกลางจะเยอะมาก ปัญหาคือเพื่อนชอบเบียดไป เพื่อนจะทำให้เราแพ้ โอ้ยล่วง เกือบล่วง สีฟ้าไปไหนเนี่ย เอ้ย สีม่วง เอ้ยทุยสีส้มนะครับมันมีสีม่วงมั่วแล้ว ผมนี่มั่วฮะ โดด โอ้ยมีเข้า ยาก ผมว่า แล้วตรงเนี้ยมันเข้าไงอ่ะ อืม อืม ยังไม่มีใครเข้ารอบนะ โอ้ยเพื่อนจะเบียด อยู่บนฟ้าก็ยังจะเบียดกันอีก โอ้ย เพื่อนจะเบียดดิ ขนาดอยู่บนฟ้าเพื่อนก็ยังเบียดครับ โอ้ย โอ้ เกือบไปแล้วครับ เฮ้ยสีส้มไปอยู่ฝั่งนี้หมดเลยอะ เฮ้ยเพื่อนจะเหยียบหัวนี่ โอ้ยไม่ได้ ไม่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  เพื่อนจะเบียดเพื่อนจะเบียด โอ้ เกือบไม่รอดโอ้ย เพื่อนเบียดอีกแล้ว เกมนี้คือปัญหาครับชอบเบียดกันนะ โอ้ ตกรอบแน่เลย โอ้ยไม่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  โอ้ยทำไมผมโดดไม่เข้าเลยอะ หัวร้อน เฮ้ย ผมรู้สึกหัวร้อนอย่างแรงเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยโอ้ยไม่เข้า โดนโดนโดนโอ้ยล่วง ไม่รอดนะครับผม เหลือหนึ่งคน ไม่รอดครับ เฮ้ย นั่นเนี่ย เฮ้ย เนี่ยครับมาแล้วครับด่าน Track Attack เหมือนเดิมนะ Track Attack ครับ ผมอยากเจอด่านเนี่ยฮะ ด่านบลัสบอลกับด่านวอลเลย์บอลนะ ผมไปเห็นมาใน trailer อยากเล่นมากนะครับ ผมก็ได้เล่นใน Nintendo ไปแล้วฮะ ควบคุมยากมากเลยครับ ต้องโหม่งลูกบอลนะ อารมณ์คล้ายๆฟุตบอลในซีซั่นแรกครับ ไป ลงข้างล่างดีกว่าครับ โอ้ no ข้างบนดีกว่าครับ ไม่เอาละข้างล่าง ยากอ่ะ โอ้ยเบียด โอ้ย ขอบคุณมากที่ตี ไป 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 โอ้ยอย่าล้มสิ ไปครับ เรียบร้อยครับ ด่านนี้ชิวๆฮะ เพื่อนวิ่งไม่ทันนะ มือใหม่ค่อนข้างเยอะครับ เปิดให้เล่นฟรีก็อย่างเงี้ยแหละครับ ด่านอะไรเอ่ย สุ่มนานมากเลยฮะ ผมอยากเล่นด่านวอลเลย์บอลไม่ก็บาสบอลนะ อ๋อ ด่านนี้ครับ The Swapper อ่านไม่ค่อยถูกนะ ต้อง วิ่งหนีพัดลมที่จะเป่าครับ แล้วก็ห้ามตกนะ ตกคือแพ้เลยครับ เป็น survival เอาชีวิตรอด ห้ามตกสลามนะ นี่ วงล้อเนี่ยจะหมุนด้วยครับ ก็มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้า ต้องกะจังหวะดีๆนะ ฮึบไม่ต้องโดนครับ ยังรอดครับยังรอด ผ่านเรียบร้อยเขาคัดออกแค่เจ็ดคนนะ เมื่อกี้ผมเกือบไม่รอดครับเกือบตก เหลือกี่คนนะ คัดออกเจ็ดคนก็จะเหลือสิบแปดเอ้ยสิบหกนะฮะ เหลือสิบหกด่านอะไรอ่ะผมอยากเล่นด่านบลัสบอลอ่ะ มันจะเป็นจับลูกบอลก็โยนฮะ มันเป็นระเบิดครับ ด่านไล่ วอลเลย์บอล หืมต้องแข่งกับฝั่งตรงข้ามฮะ ฝั่งละหนึ่งครับหืม มาครับหืมผมไม่รู้จะรอดไหมนะ มา ครับ แข่งกับเพื่อนนะ ฝั่งไหนอะฝั่งไหนเริ่ม ฝั่งไหนเริ่ม ฮุ โดนไปแล้วโดนไปแล้ว ห้ามลูกบอลตกพื้นตกพื้นนะฮะนี่ผมได้หนึ่งพอยต์แล้ว ไงผมก็ต้องชนะนะ อ้าวผมสองพอยต์ อ้า โอ้ไม่ ไม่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  ไม่ไม่ ดูลูกบอลครับดูละ ไอ้ไม่ไม่ไม่ มันยากนะ โอ้ เฮ้ยมันวิ่งไกลอ่ะ โอ้ย สวยแล้ว อืมมาสูสีครับ ครับมงไปมงไป รอดนิด เฮ้ยเฮ้ย อ้า โอ้ยไม่ทันอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเฮ้ยผมได้ผมได้ผมได้ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหมุนไปข้างหลังอ่ะ ทำไมผมหม่งไม่โดนนะ งองแง เฮ้ยมันยังไม่ลงพื้นเลยนะ ไป โอ้ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มท้อกับอันนี้แล้วนะเนี่ยจะหมดเวลาแล้วเนี่ยไปมง ลวกลวก ลวก ลวกสิ ไม่ชอบเลย ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบาย